สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับทีวีนะครับที่ผมซื้อมานะครับ เป็นตัว Tcl นะครับ ตัวนี้เป็น ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันมันจะเล็กไปหรือเปล่า แต่พอเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตนะครับ เพื่อนๆเห็นแสงตรงนี้ไหมนะครับ ก็คือใครที่แบบมุมบ้านอะมุมบ้านมันนั่งแบบนี้แล้วด้านหลังเนี่ย มันเป็นพระอาทิตย์ส่องเข้ามาเว้ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย สะท้อน มันสะท้อนนะครับ ต่อให้ข้างหลังผมติดม่านแบบเนี้ย ปิดม่านอย่างเงี้ยแสงมันจะเข้ามาเว้ยทุกคน อันนี้เป็นจุดด้อยเลยนะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับทีวีเว้ย มันเกี่ยวกับ location บ้านนะครับ แต่ว่าใครที่แบบบ้านอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เออ อันนั้นอ่ะก็จะโอเค เพราะว่าไม่ได้โดนแดดไง เออ แต่ว่าถ้าดูตอนกลางคืนไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ากลางวันแสงจัดๆอ่ะ มันมันสะท้อนเข้านี่ไงนะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าผมก็ดูแต่กลางคืนนะครับ ดูบอล แล้วก็ข้อดีอีกก็คือราคานะครับ ราคาเขาไม่แพงนะครับ ตัว Tcl เนี่ยจัดโปรบ่อยนะครับ ก็หมื่นต้นๆนะครับ ตัว ห้าสิบห้า นิ้วนี่หมื่นต้นก็ถือว่าแม่งถูกมากๆนะครับ ส่วนสเปคก็เดี๋ยวแปะสเปคไว้ให้นะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องลงแอปเพิ่มนะครับ เขาจะมีแอปให้อยู่แล้วนะ เนี่ยพวก YouTube พวกเนี่ยโปรแกรมดูหนังเนี่ยเขาไม่ต้องลงเพิ่มไงเขามีไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยแอปทั้งหมดเขาก็ลงไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยอย่างพวก ทรู ไอ ดี Apple Tv Mono หรือว่า เอ ไอ เอส Play เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถลงเพิ่มได้นะครับ มันลงเพิ่มได้นะครับ ก็ดีนะ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ส่วนพิกัดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้ามาสั่งซื้อร้านที่ผมซื้อได้เลยนะครับ ก็มีคูปองส่วนลดให้นะครับ หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับ